สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่อุปทูตรักษาการและรักษาการกงสุลใหญ่ไทยพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่อุปทูตรักษาการและรักษาการกงสุลใหญ่ไทยพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนื่องในโอกาสที่กระทรวงการต่างประเทศจัดการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลกระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อหลักได้แก่การทูตเชิงรุกที่ตอบโจทย์ประชาชนจากนโยบายสู่การปฏิบัติเพื่อให้เอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ปฏิบัติราชการอยู่ณ เก้าสิบแปด สำนักงานใน หกสิบห้า ประเทศทั่วโลกได้รับทราบทิศทางนโยบายต่างประเทศที่สำคัญของรัฐบาลภายใต้บริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงและผันผวนอย่างมาก และหารือเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และแนวทางการนำทีมประเทศไทยในประเทศที่ประจำการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพยังผลประโยชน์แห่งชาติและประชาชนที่สำคัญในทุกมิติ นอกจากนี้เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของการสถาปนากระทรวงการต่างประเทศจึงเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ร่วมกันทบทวนและหารือเกี่ยวกับทิศทางและจุดยืนทางการทูตไทยให้สอดคล้องกับจุดแข็งของประเทศผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนภายใต้บริบทและสภาวะการในโลกปัจจุบันเพื่อเสริมสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในการขับเคลื่อนการทูตไทยสู่อนาคตสืบไป โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่คณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ต้อนรับท่านทั้งหลาย ผู้เป็นเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทย ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก ทุกท่าน ได้ร่วมประชุมสัมมนากัน และรับนโยบายจากรัฐบาลแล้ว ต่อไป ก็จะต้องนำนโยบาย ไปสู่ การปฏิบัติ ในการปฏิบัตินั้น มีสิ่งที่ต้องคำนึง หลายประการ ซึ่งท่าน คงจะได้นำไปพิจารณาร่วมกันอย่างรอบคอบ ด้วยความรู้ และประสบการณ์ ที่แต่ละคนมีอยู่ แต่สิ่งสำคัญ คือจะต้องอยู่พื้นฐาน ของการตระหนักถึงหน้าที่ ในฐานะเป็น ผู้แทน หรือตัวแทน ทั้งตัวแทน ของพระมหากษัตริย์ ตัวแทนของประเทศ และตัวแทนของประชาชนชาวไทย ที่จะไปเสริมสร้างความเป็นมิตรไมตรี กับประเทศต่างๆและรักษาผลประโยชน์ของชาติไปพร้อมกัน สถานการณ์ต่างๆทั้งของไทยและของโลก เปลี่ยนแปลงก้าวหน้ามาโดยตลอด และบางช่วงก็ผันผวนแปรปรวนมาก คือสามารถ แปรเปลี่ยนพลิกผันได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ท่านจึงต้องปฏิบัติงานอย่างทันท่วงที และระมัดระวังอย่างมาก ดังที่ท่านได้รายงาน ให้ทราบ ว่าจะปฏิบัติ ด้วยความรู้ข่าวรู้เรานั้น เป็นสิ่งสำคัญ การรู้ท่าทีของประเทศนั้นๆที่มีต่อสถานการณ์ต่างๆและรู้จุดยืนของประเทศเรา ที่มีต่อสถานการณ์นั้น ย่อมช่วยให้เรารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะสามารถเสริมสร้างความเข้าใจกันได้ เมื่อรู้และปฏิบัติได้ ถูกต้องเหมาะสม ท่านก็จะสามารถทำหน้าที่ของทูต ในการพิทักษ์รักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญในชีวิต และมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ทุกประการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ นายพิชัยชุนหาวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกล่องไม้มะค่าแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กระทรวงการคลังจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกจำนวน หก ชนิดประกอบด้วยเหรียญทองคำความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทขัดเงาเหรียญทองคำความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทธรรมดาเหรียญเงินความบริสุทธิ์ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทขัดเงาเหรียญเงินความบริสุทธิ์ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทธรรมดาเหรียญโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลประเภทขัดเงาและเหรียญโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลประเภทธรรมดา กับจัดทำเหรียญที่ระลึกจำนวนสองชนิดประกอบด้วยเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรและเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร ศาสตราจารย์เกียรติคุณยงยุทธยุทธวงศ์นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลพร้อมครุยวิทยาฐานะและหุ่นจำลองเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง เอฟ ห้า อี บรรจุในกล่องอะคริลิกใสแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์พร้อมครุยวิทยาฐานะและผ้าสิ้นไทยยวนบรรจุในกล่องผ้าไหมสีม่วงแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถในด้านวิศวกรรมการบินและอากาศยานทรงมีชั่วโมงการบินหลายพันชั่วโมงแสดงให้เห็นถึงความชำนาญความเชี่ยวชาญอันเป็นเลิศในวิทยาการการบินทั้งอากาศยานทหารและอากาศยานพาณิชย์ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินพระราชทานทรงถ่ายทอดวิทยาการฝึกสอนทั้งภาควิชาการและภาคปฏิบัติโดยพระปรีชาสามารถเป็นที่ประจักษ์ชัด เมื่อครั้งทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่งทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งด้วยพระองค์เองทั้งเที่ยวไปและกลับในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการณท่าอากาศยานนานาชาติพาโรราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งท่าอากาศยานพาโรเป็นท่าอากาศยานที่มีความยากในการนำเครื่องขึ้นและลงจอดแห่งหนึ่งของโลก ทั้งยังทรงให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการเรียนการสอนทางวิศวกรรมศาสตร์โดยทรงรับกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์และโครงการเหรียญรางวัลเรียนดีของนิสิตนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาสามารถในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้ในพระราชกรณียกิจต่างๆก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรและประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะทางด้านการทหารทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและการต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระปรีชาสามารถด้านภาษาและการสื่อสารทรงใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสอย่างแตกฉานทั้งยังทรงใช้ประกอบในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจสำคัญต่างๆที่โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยือนต่างประเทศทรงรับประมุขและผู้นำประเทศต่างๆและพระราชทานพระราชวโรกาสให้บุคคลสำคัญและทูตานุทูตต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท อีกทั้งยังทรงดำรงพระองค์เป็นทูตทางภาษาและวัฒนธรรมไทยในเวทีโลกโดยมีพระราชดำรัสทรงกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษในเวทีการประชุมต่างๆเป็นที่ประจักษ์ชัดถึงพระปรีชาสามารถทางด้านภาษาและการสื่อสารซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการอนุรักษ์และจรรโลงภาษาไทยสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนชาวไทยทั้งปวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารสิริวรารักษ์โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยตำบลคลองตาลอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย แล้วทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแปรคลุมป้ายชื่ออาคารสิริวรารักษ์ที่จัดสร้างขึ้นรองรับการพัฒนาคุณภาพด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้มีมาตรฐานและรองรับผู้ป่วยในพื้นที่ที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เท่าเทียมกัน ได้รับพระราชทานนามอาคารหมายถึงอาคารซึ่งเป็นสถานที่รักษาอันยอดเยี่ยมและเป็นมงคลและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่ออาคาร อาคารสิริวรารักษ์เป็นอาคารบำบัดรักษาสูง หก ชั้น ประกอบด้วยกลุ่มงานรังสีวิทยาช่วยให้การตรวจวินิจฉัยโรคมีประสิทธิภาพถูกต้องแม่นยำ กลุ่มงานสูตินารีเวชกรรม หน่วยไตเทียมมี สามสิบสอง เตียง รองรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ต้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมได้วันละกว่า หกสิบ คน กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยภาวะวิกฤต กลุ่มงานวิสัญญีวิทยา และกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยห้องผ่าตัด มีห้องผ่าตัด สิบสี่ ห้อง ศักยภาพการผ่าตัดเทียบเท่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่เช่นผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม ผ่าตัดกระดูกสันหลังและคอ ผ่าตัดไส้เลื่อนและลำไส้ผ่านทางกล้อง และผ่าตัดจอประสาทตา โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของจังหวัดสุโขทัย เปิดทำการครั้งแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สามร้อยเจ็ด เตียง ดูแลประชาชนครอบคลุม ห้า อำเภอ รับและส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนภายในจังหวัดสุโขทัย